สวัสดีครับพี่แอด
สวัสดีครับพี่ตั้ม
เรื่องจากรุ่นน้องที่เขาเล่าให้ฟังผ่านมาได้1 ปีเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของปางตายแสดงว่าโอ้โหเกือบตายเลยเนี่ยเรื่องราวเนี่ยเขาเล่ามายังเล่ามาว่ายังไงบ้างครับพี่แอดครับ
คือตามจริงอ่ะมัน เขาเล่าให้ฟังแค่นิดเดียวแหละครับแต่ว่าเหตุการณ์อ่ะมันเกิดขึ้นตอน1 ปีที่ผ่านมาแล้วกันฮะเอาเริ่มเลย ผมให้ชื่อน้องในเรื่องเนี้ยว่าน้องแคนแล้วกันนะครับชื่อสมมุติ
ฮะ
น้องแคนอายุประมาณ15 ปีครับ น้องแคนนี่เอ้ยอะไรวะ ผมตกใจนก
ครับ
เฮ้ยมาบินอะไรตอนนี้
อ่า
น้องแคนเนี่ย อายุ15 ปีแล้วน้องแคนเนี่ยเป็นเด็กชายที่ว่า ดื้อ นะครับรั้น
ดื้อ
พูดไม่ค่อยฟัง แล้วก็จะเกเรหน่อยนะครับ มีอยู่วันหนึ่งครับ ในเขตหมู่บ้านผมนี่แหละจะมี แถวภาคอีสานน่ะ ก็จะมีบุญบ้านกัน มีบุญประจำหมู่บ้านนะครับ
ครับ
ก็ มีอยู่หมู่บ้านหนึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านผมอยู่เนี่ยประมาณ5 กิโล ซึ่งหมู่บ้านนั้นเป็นหมู่บ้านใหญ่ครับ แล้วก็ขึ้นเป็นตัวตำบลด้วย แล้วเผอิญว่าในหมู่บ้านนั้นน่ะเขามีงานบุญบ้านแล้วก็เขาก็ มีจ้างหมอลำ มา มหรสพ
ครับ
นะครับ แล้วน้องแคนเนี่ยนะครับ ก็เหมือนกับ ตอนนั้นน่ะแอบออกจากบ้านแอบพี่ชายออกจากบ้านเพื่อจะไปเที่ยวกับเพื่อน ไปเที่ยวในงานบุญนี่แหละนะครับ
อือฮึ
เขาก็ไปกัน 4-5 คน รถ 2-3 คัน มอไซค์ก็ซ้อนท้ายกันไป ก็เหมือนกับปกติธรรมดาเพราะว่าน้องแคนเนี่ยก็เหมือนกับแอบออกจากบ้านไปเที่ยวบ่อยนะครับ ก็ไม่ได้ พี่ที่เป็น สาวสองเนี่ยก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายนะครับก็คิดว่าน้องชายไปแล้วเช้าก็กลับมาเอง
อืม
ส่วนน้องแคนเนี่ยก็ไปเที่ยวปกติครับก็เข้าไปเที่ยวในงาน นะครับ ก็ไปเจอ หญิงสาวคนหนึ่ง สวยน่ารักถูกใจ แล้วก็เป็นสาวรุ่นพี่นะครับ เป็นสาวรุ่นพี่ของน้องแคนนี่แหละนะครับ น้องแคนเห็นชอบใจก็เลย เข้าไปคุยอะครับ ก็เข้าไปคุยก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะมี คนจองอยู่หรือเปล่าหรือว่ามีใครคุยอยู่ก็ไม่รู้
อือฮึ ครับ
ก็ปรากฏว่าไปนั่งคุยอยู่สักพักหนึ่ง ก็มีกลุ่มวัยรุ่น ที่เป็นรุ่นพี่นี่แหละ เขาเข้ามาเตือนนะครับว่ามาจีบผู้หญิงเขา เลยวันนี้นะครับแต่ว่าน้องแคนเนี่ยก็เหมือนกับฟังนะรอบแรกนะครับ พอกลุ่มผู้ชายนั้นเดินห่างออกไปนะครับน้องแคนก็วกกลับมาจีบอีกนะครับ
อืม
ก็ทำให้กับกลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้านที่ว่าไปเที่ยวบุญเนี่ยนะครับให้เขาไม่พอใจ
อาหัวร้อนสิไปจีบเขาอะ
ครับผมเขาก็เลย ดักทำร้ายครับ ในช่วงที่ว่าก่อนจะเลิกงาน ในช่วงประมาณตีหนึ่ง น้องแคนกับกลุ่มเพื่อนเนี่ยนะครับก็กำลังเดินออกจากในงานเนี่ย ออกจากตัววัดในหมู่บ้านนี่แหละครับที่เป็นงานเนี่ยเดินออกมาเพื่อจะมาขึ้นมอไซค์ใช่ไหมครับ
อืม
ก็มาเจอพวก วัยรุ่น10 กว่าคนครับ ทั้งมีดทั้งไม้ทั้งปืนเพียบเลย
โอ้โฮครบเลย
ครับ คือ กลุ่มที่ไปด้วยกัน5 คนเนี่ยมองเห็นแล้วรู้แล้วว่า กลุ่มที่เขาเข้ามาเนี่ยคือจะมาหาเรื่องตัวเองใช่ไหมครับ ไอ้เจ้าแคนเนี่ยคืออาศัยเพื่อนไป ก็ต้องขึ้นซ้อนท้ายรถเพื่อนใช่ไหมครับเพื่อนเห็นว่าเหมือนกับวัยรุ่นนะวิ่งกูกันเข้ามาจะมาทำร้ายครับก็เลย
อืม
บิดมอไซค์ออกไปเลยครับ
ครับ
แล้วน้องแคนเนี่ยคือขึ้นมอไซค์ไม่ทัน เพื่อนออกไปหมดแล้วเหลือแต่น้องแคนคนเดียวครับน้องแคนก็ โดนรุมสกรัมครับ
อื้อฮือ
ในจังหวะนั้นนะคือเพื่อนที่ขับรถออกมานะครับ ก็มองหันกลับไปข้างหลังอ่ะเห็นว่าน้องแคนเนี่ย โดนทั้งมีดทั้งไม้นะครับรุมตีรุมกระหน่ำแต่น้องแคนเนี่ยก็เหมือนกับ
สู้ไหม
จะหลุดออกมาได้
อ๋อๆหลุดมาได้
หลุดออกมาจากกลุ่มที่เขากำลังรุมสกรัมนี่แหละนะครับ
ครับ
ก็วิ่งแล้วกลุ่มวัยรุ่นเนี่ย10 กว่าคนเนี่ยก็วิ่งตามหลังครับวิ่งออกจากในงานนี่แหละก็วิ่งตามหลังไป ก็หายไปในความมืดครับ พอหายไปในความมืดปุ๊บเนี่ย ไอ้เจ้ากลุ่มวัยรุ่นเนี่ย มันก็ไปรวมตัวกัน แล้วก็ขับมอไซค์ นับ20 คันได้ครับวิ่งรอบหมู่บ้านเลยเพื่อจะตามหาน้องแคนให้เจอ คิดว่าน่าจะเอาให้ตายอะครับ
อือฮึ
แต่เผอิญว่าน้องแคนเนี่ย วิ่งออกจากกลุ่มวัยรุ่นเข้ามา ออกมาเข้ามาในเงามืดได้แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ก็โซซัดโซเซ ไปเรื่อยๆไม่รู้ว่าจะไปทิศทางไหนเพราะมันมืดใช่ไหมครับ ก็ไปล้มฟุบ อยู่ในป่ายาง
ล้มฟุบอืม
ข้างทางที่วิ่งออกมานั่นแหละ
อะฮะ
พอล้มฟุบลง ในสติที่น้องแคนก่อนที่จะวูบ ก่อนจะหลับ เห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง เห็นแต่ด้านหลัง มองดูแล้วน่าจะอายุประมาณ60 ถึง 70ได้
อืม
ใส่ผ้าถุงแล้วก็ใส่ เป็นเสื้อแขนกุดของคนแก่ คนอีสานก็ชอบใส่ครับเสื้อบางๆเป็นเสื้อคล้ายๆเสื้อกล้ามครับ
อาๆเหมือนอารมณ์คล้ายๆคอกระเช้าเสื้อแบบ
ลายดอกไม้ ใช่ครับใช่ใช่
อืม
แต่เห็นยืนอยู่ยืนหันหลังให้ครับยืนบังตัวเขาอยู่ แล้วกลุ่มวัยรุ่นที่ขับรถมอเตอร์ไซค์ผ่านไปผ่านมาที่น้องแคนนอนอยู่ครับ ก็เหมือนกับ ส่องไฟหาด้วยนะ หาตามข้างทางเนี่ยแล้วก็มาถูกตัวน้องแคนด้วย
อือฮึ
ไฟที่ส่องมานะแต่กลุ่มวัยรุ่นพวกนั้นไม่เห็น
อ้าว เออ
ก็ขับรถวนอ้อมอยู่แถวนั้นแหละครับเพราะว่าเขาบอกว่าน้องแคนเนี่ย โดนฟันแล้ว มันคงไปไหนไม่ได้ไกลหรอก ตามหามันให้เจอเอามันให้ตายอะไรประมาณนี้ครับ น้องแคนก็ได้ยินว่าไอ้พวกกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยมาตามหาอยู่ ก็เหมือนกับ มี มือมือหนึ่ง น้องแคนบอกว่ามีมือมือหนึ่งมาสะกิด ที่ตัวเขาแล้วก็บอกว่า ลุกลุก
อืม
มันจะมานอนทำไมอยู่ตรงนี้ พอน้องแคนนะครับ ลืมตาขึ้นแล้วก็มองดู ก็เห็นว่าเป็นผู้หญิงคนเดิมคนแก่คนเดิมนั่นแหละ
ครับ
แต่ว่า เหมือนกับอยู่ในเงามืดใช่ไหมครับมองเห็นก็เห็นเป็นเงาเงาดำๆเฉย แล้วยายคนนั้นน่ะ ก็ลุกขึ้นยืนแล้วก็เดินนำหน้าไป ไอ้เจ้าแคนนะครับก็ลุกขึ้นมานั่งแล้วก็เห็นยายกำลังเดินอยู่เนี่ย ก็นึกอยู่ในใจ แต่นึกไม่ออกว่าเป็นใคร
อืม
เจ้าแคนก็เอ๊ะมันคลับคล้ายคลับคลามันคุ้นๆแล้วมองดูแล้วอบอุ่นมากเลย
อืม
ในจังหวะนั้นน้องแคนบอกไม่รู้ว่าเป็นอะไรไม่รู้ว่าเป็นยังไง ก็ลุกขึ้นแล้วก็พยายาม เดินตามยายไป แต่น้องแคนบอกว่า ตอนที่เดินน่ะเดินอยู่ในร่องป่ายางใช่ไหมครับ เขาก็ต้องเหมือนกับเดินไปแล้วก็ ไปจับต้นยางเพื่อจะพยุง ไม่ให้ตัวเองล้มครับ
อืมๆ
ก็มองชะโงกดูว่ายายถึงไหนแล้ว คือตอนที่จับต้นยางปุ๊บแล้วก็ชะโงกดูเนี่ย เจ้าแคนบอกว่าเห็นยายอ่ะ เดิน คล้ายๆกับหายเข้าไปในต้นยาง
ครับ
แล้วก็ไปทะลุอีกต้นยางอีกต้นหนึ่งฝั่งข้างหน้าครับ
อืม
คือหายข้ามต้นนะครับ
อืมอือฮึครับ
แค่นั้นเจ้าแคนก็เหมือนกับสลบไปอีก สลบลงไปเลยนะครับ จนไม่รู้ว่า นานขนาดไหนนานเท่าไหร่ ก็รู้สึกตัวอีกเพราะว่า มีเสียงของผู้หญิงคนเดิมมาเรียกอีก บอกว่าแคน แคน มานอนทำอะไรอยู่ตรงนี้ ลุกเร็วกลับบ้านเดี๋ยวยายพากลับ เจ้าแคนก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นกี่โมงกี่ยาม ลุกขึ้นมาลืมตาได้ก็เห็นว่า เป็นยายคนเดิมนั่นแหละกำลังเดินนำหน้าอยู่ เจ้าแคนก็ไม่ได้เอะใจเพราะว่าตอนเนี้ยเหมือนกับปวดเนื้อปวดตัวปวดหัวมากเลย
เจ็บ อือฮึ
ต้องการที่จะออกจากตรงนี้ให้ได้ แล้วมอไซค์อ่ะ10 กว่าคันอ่ะ มันยังไม่ไปไหนครับยังวิ่งวนรอบแถวนั้นแหละ
อืม
อาจารย์แคนนี่ก็เดิน เดินเดินตามยายไป จนไปล้มฟุบเหมือนกับไปเตะรากไม้นี่แหละล้มฟุบลงนะครับ ใกล้ๆกับถนนที่เป็นถนนคล้ายๆเป็นถนนลูกรังนะครับถนนดินแดงอ่ะ
อืม
พอล้มฟุบลงแค่นั้นแหละนะครับ ไอ้มอไซค์เป็นกลุ่มแล้วก็วิ่งผ่านไปเหมือนกับมีใครกระชากไอ้เจ้าแคนบอกว่าเหมือนกับมีใครกระชากขา ให้ล้ม
อือฮึ ให้หมอบ
แล้วมอไซค์ก็ผ่านไปเป็นกลุ่มผ่านไป
เออ ครับ
พอมอไซค์ผ่านไปปุ๊บไอ้เจ้าแคนก็ลุกขึ้นมานะครับ ก็เห็นว่า ยายคนนั้นน่ะ ยืนอยู่ตรงข้ามถนน คือถนนน่ะมันไอ้ยายยืนอยู่ตรงข้ามป่ายางตรงข้ามถนนนะครับ ไอ้เจ้าแคนก็ลอด ไอ้รั้วลวดหนามออกจากป่ายางเพื่อจะข้ามถนนไปหายายอะครับ พอไอ้เจ้าแคนเดินไปถึงหน้าถึงยายเท่านั้นแหละครับ ก็เห็นหน้ายายชัดๆครับ เจ้าแคนบอกร้องเสียงหลงเลยยาย แล้วก็หลับ
อืม
ลงตรงนั้นเลยครับ แค่นั้นน้องแคนก็ไม่รู้สึกตัวอะไรเลย พอตื่นขึ้นมาได้ก็ผ่านไปแล้ว1 เดือนครับ
อื้อฮือ1 เดือนเลยเหรอ
ครับ
โอ้โฮสลบอ้อ
เพราะว่าน้องเขาโดน ฟันหัวแบะ
โอ้โฮ
กะโหลก ยุบเข้าไปทิ่มสมอง โดน กระทืบหน้าอกจน กระดูกซี่โครงทิ่มปอด
อื้อฮือหนักมากอือฮึ
แขนนี่หัก2 ท่อนครับ
ครับ
ข้างซ้าย ดีที่ข้างขวากับขาไม่เป็นอะไร คือพอน้องฟื้นขึ้นมา รู้สึกตัวก็ ถามหายายก่อนเลย เพราะว่าน้องเล่าให้ฟังว่า ยายจำได้แค่ช็อตสุดท้าย
อา
แรกๆนะครับที่ตื่นขึ้นมาจำได้แค่ช็อตสุดท้ายว่า เห็นยายอ่ะยืนโบกมือเรียก
ครับ
ให้ข้ามถนนไปหา พอเดินไปถึงเห็นหน้ายายแล้วก็หลับไป พอพ่อกับแม่ของเจ้าแคนนะครับ เล่าให้ฟังว่า ไอ้ตัวเองอ่ะนอนอยู่ในโรงพยาบาลนี่เป็นเดือนแล้ว แล้วยายอ่ะ ก็เสียไปแล้วครึ่งปีแล้วนะ
อืมอืม
คือแคนจำไม่ได้ว่ายายเสียครับเพราะว่าสมองส่วนนั้นอ่ะเขาโดนกระทบกระเทือนไป
ครับ
แคนก็ร้องไห้ครับ
อืม อืม
แล้วก็เล่าให้ฟังทุกอย่างก็เหมือนกับกลับมาถึงบ้านแล้วครับก็มารื้อฟื้นความจำ ก็เล่าให้ฟังทุกอย่างว่าเนี่ยไปเจออย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ยายช่วย สุดท้ายว่า ข้ามถนนมาก็มาหลับ
ครับ
แล้วก็ ที่ออกมาได้ก็คือ เพื่อนนะครับที่ทิ้งเจ้าแคนไปเนี่ยครับกลับไปถึงหมู่บ้านนี่นะครับ ก็ไปตามเอาพวกมานะครับพวกรุ่นพี่ด้วยรุ่นเดียวกันด้วยครับ
อือฮึ
ก็มากันหลายคันก็คิดว่าจะมาตามหาแคนนี่แหละ แต่สุดท้ายก็ไปตะลุมบอลกันอีก
อืม
ก็มีกลุ่มหนึ่งก็มาเจอแคนพอดีนอนอยู่ข้างทางก็เลยพากลับมาก่อน
ครับ
ส่วน จะเป็นเรื่องคดีผมไม่รู้นะครับเพราะว่าผมไม่ติดตาม
อือฮึๆ
แต่ว่าน้องแคนตอนนี้ ยังไม่ปกติเลยครับ
อืม1ปีมาแล้วเนาะ
ครับผม
ครับ
เรื่องก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับไม่ได้ยาว
ปางตายสมชื่อเลยสำหรับเรื่องของน้องแคนนะฮะด้วยอายุอานามก็อาจจะอยู่ในวัยที่คึกคะนองด้วยแหละแต่ถือว่าโชคดีบุญรักษาที่ได้วิญญาณของคุณยายซึ่งตอนแรกน้องก็ไม่รู้อะนะฮะณตอนนั้นเชื่อว่าคงจะแบบมันสับสนวุ่นวายไปหมดอะถูกทั้งรุมตีรุมฟันรุมอะไรจากกลุ่มวัยรุ่นเนี่ย เลยเหมือนกับสติไม่ครบ100%โชคดีที่คุณยายนะครับมารู้ทีหลังว่าเป็นยายแท้ๆมาช่วย
ใช่ครับ
เออ
คุณยายผ่องศรีตามช่วยหลานครับผม
แล้วคุณยายก็เพิ่งจะเสียไปได้ก่อนหน้านี้1เดือนด้วยนะครับ
ยังไม่ถึงครึ่งปีมั้งครับที่ไอ้น้องแคนเนี่ยโดนทำร้าย
อืมๆๆนะถือว่าบุญรักษามากๆสำหรับหลานคนนี้เพราะถ้าเกิด
แล้ว
หือเชิญครับ
คุณยายคนนี้ครับ แกรักหลานชายคนนี้มากนะครับ
อืม
เพราะว่าแกเลี้ยงมาตั้งแต่ คือแม่เขาคลอดยังคลอดออกมายังไม่ถึงเดือนเลยนะครับก็มาทิ้งไว้ให้แกเลี้ยง
ครับ อืม
แล้วแกก็เลี้ยงประคบประหงมแกมา
อืม
เพราะหลานชายของแกก็หน้าตาดีด้วย ก็เลย
อืม
คือ ขนาดนะครับขนาดว่าตอนกลางวัน นะ อยู่ในบ้านของแกเนี่ย
ครับ
อยู่ในบ้านของไอ้แคนเนี่ย เขาก็ยังเห็น วิญญาณของยายผ่องศรีเนี่ย ผมทำอะไรอยู่ในครัวก็แก๊กก็แก๊กนะครับ คนที่อยู่บ้านข้างกันนะเขาเห็น
อืม
บ้านของน้องแคนกับบ้านผมก็ห่างกันอยู่ประมาณ50 เมตรนี่แหละ แต่ผมไม่ค่อยได้อยู่บ้านครับก็เลย
อืม
ไม่ค่อยได้ไปสูงสิงมาก
ครับ
แต่เรื่องของคุณยายผ่องศรีนี่ก็มีหลายเรื่องอยู่ครับแต่เก็บไว้ก่อน
อ๋อได้เลยแต่แกใจดีอะเนาะพอฟังเรื่องนี้นี่ถ้าไม่ได้
ครับผม ก็ไม่มีเรื่องน่ากลัวครับของแกจะมีแต่เรื่องใจดี
เออๆก็ดูสิถ้าไม่มาพูดง่ายๆว่าภาษาชาวบ้านน่ะผีบังตาอันนี้ก็คือผียายผ่องศรีมาบังตาไม่ให้วัยรุ่นเห็นหลานจริงๆอะถึงได้รอดออกมา
ครับผม เอออันนี้อู้ขนลุกอันนี้จริงๆครับ
ถูกไหม
ถ้าคุณยายไม่ไปบังตั้งแต่รอบแรกก็คงโดนยำเละตั้งแต่นั้นแหละครับ
ถูกต้องพี่ก็เห็นว่าตามหน้าสื่อสมัยเนี้ยไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตามแต่เวลามีงานแบบประจำปีงานหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแบบทั้งวัยรุ่นเจ้าถิ่นกับนอกถิ่นอะมาแล้วนะครับมาถึงเสร็จปุ๊บพอมีเพลงมาหน่อยปุ๊บ
ใช่ครับ
ไม่รู้อะไรเข้าสิงนะครับจะต้องแบบ เฮ้ยบ้าเฮ้ย มาแล้วประมาณอย่างเงี้ยใจร้อนอะไรอย่างเงี้ยแต่
ครับผม ไม่จำเป็นต้องคอมเมนต์ครับผมแค่รู้ว่าหมู่บ้านไหนแค่นั้นเองครับ
อืม ถูกต้อง
อืม
นะฮะแม่นะเรื่องของวัยรุ่นก็คงจะบอกได้แค่สั้นๆว่าก็ต้องใจเย็นๆกันอย่าไปใจ
ครับ
ร้อนนะครับเพราะว่าจากที่เราเห็นเนี่ยโอ้โฮเวลาน้องๆเขาพลั้งมือไปนี่คือถึงชีวิตเลยนะ เออ
ใช่ครับ
มันไม่ได้เหมือนสมัยแบบอื้อฮือ จะเอาจริงๆก็เกือบจะทุกสมัยก็ได้นะที่จะต้องมีเหตุการณ์แบบนี้เราก็หวังแล้วก็ภาวนาว่าเอออยากจะให้เหตุการณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับเรื่องประมาณนี้ซอฟต์ลงนะครับเด็กๆน้องๆหรือวัยรุ่นที่ไหนก็ตามแต่ก็ใจเย็นๆสักนิดหนึ่งเป็นเจ้าบ้านเจ้าถิ่นก็ตามถ้าเกิดว่ามีพวกกลุ่มมาจากนอกถิ่นเอ้ยเราก็ต้อนรับขับสู้เอ้ยมาจากไหนเอ้ยบ้านนู้นเหรอเอามาเชิญเชิญเลยเพื่อนสบายเว้ยอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราสตาร์ทเริ่มต้นก่อนอย่างนี้นะแต่ส่วนใหญ่ตอนนี้เหรอเวลาใครมาจากแบบนอกถิ่นน่ะ เฮ้ยใครวะเฮ้ย
เออ
ไอ้นี่หน้ามัน
เบ่งไว้ก่อนนะครับ
เออเฮ้ยหน้าหมั่นไส้อะไรอย่างเงี้ยมันจะคิดไปอย่างเงี้ยไม่ได้คิดเหมือนกับที่เราคิดหรือว่าเรา
ใช่ครับ
โตเป็นผู้ใหญ่ก็ไม่รู้นะพี่แอนเนาะกลับกลายเป็นว่าเฮ้ยต่างถิ่นมาที่มาที่
มันอยู่ที่วุฒิภาวะด้วยแหละครับผมว่าเนาะ
เออ แต่ก็อย่างว่าแหละครับวัยรุ่นนะเนาะมันก็วัยคึกคะนองต้องให้เขาค่อยๆเรียนรู้ไปเราก็คงจะได้แค่เตือนสติแบบว่าคิดอะไรให้รอบคอบก็ใจเย็นๆลงอีกสักนิดหนึ่งก่อนละกันนะครับ
ครับ
เอาล่ะนั่นคงจะเป็นเรื่องราวแหมพอฟังแล้วพี่แอดนึกถึงยายผมเลยยายผมชื่อยายสมานบ้านอยู่อุบล
ครับ อ๋อ
แล้วคุณยายรุ่นผมรุ่นน่าจะเป็นรุ่นพี่แอดก็ว่าได้ นะเวลาแบบมีคุณผู้หลักผู้ใหญ่คุณยายอย่างเงี้ยเขารักหลานเขารักจริงๆนะ
ใช่ครับ
สมัยผมนี่คือ
คนเฒ่าคนแก่เขารักจริงๆนะครับ
จริง เจอยายทีไรเนี่ยมาเลยเรียกผมตามมานี่ลูกมานี่มาผมก็ไปนั่งข้างๆยายยายก็จะมีพวกแบบหมากพลูมีตะกร้าสมัยก่อนนะพี่แอดนะ
อ่า ครับไปนั่งตำหมากให้แก
เสร็จแล้วก็ เอามาตำให้ยายหน่อยตำเอ้ยยายก็เคี้ยวปากแดงแกบแกบแกบแล้วก็ สนุกอะ อะไรก็ไม่รู้ว่าที่เขาใช้ตำหมากอะพี่แอดเป็นพวกพลูหรืออะไรเงี้ยแล้วก็มาตำเป็นครกเล็กๆตัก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 มันก็จะเป็นเหมือนกระบอกเกียร์
แหม
<laughs> พูดง่ายๆแล้วเราก็ตำแหลกแล้วเต็มที่เลยสนุกก็ตากตากตากเข้าไปอะไรเงี้ยยายก็แบบเอาช้อนหรืออะไรควักออกมาแล้วก็
แหม พูดขึ้นมาซะเหมือนเราแก่เลยนะพี่
เออผมจำได้ไง
แล้วก็ผ่านมานานแล้วนะเนี่ย
เพราะผมจำได้ว่ายาย
80 90นั่นเนี่ย
20 บาทอะต่อครั้งอะสมัยก่อนเยอะนะตอนเด็กๆเราได้อะ
โอ้โห ครับใช่ครับ
แล้วแกก็จะปิ้นเงินออกมาจากตรง ชายผ้าถุงอะที่เหน็บไว้ตรงเอวแกจะม้วนๆแล้วก็หนังสติ๊กมัดเอาไว้อะไรเงี้ยแกก็จะแกะมาแล้วก็จะมีถุงพลาสติกด้วยนะถ้าเป็นเหรียญแล้วก็ให้เราโอ้อย่างเงี้ยคิดถึงยายเลยยายใจดี
ครับ ยายที่ตั้มเก่งเหมือนยายผมไหมครับ
เก่งแบบไหนอะต้องบอกก่อน
คือแกไม่กินแค่หมากอย่างเดียวนะครับต้นไม้ทั้งต้นนี่แกกินปีนหมดเลยนะครับ
<laughs> ผมไม่ถึงขนาดนั้นเลยโอ้ถ้ายายลุกขึ้นมาปีนต้นไม้แล้วกินทุกอย่างผมไม่เคยเจอนะส่วนใหญ่จะกินเคี้ยวหมากอืม
โอ้โห คิดว่าต้นคูณเนี่ยต้นคูณนะครับแกไปล้มมาแล้วก็มานั่งฟันฟันทุกวันอ่ะ
อืม ครับ
ต้นหนึ่งอ่ะยาวตั้ง3 เมตรอ่ะผมกลับไปหาแกเหลือ50
เหรอ
เซนครับโอ้โห
โอ้โหแข็งแรง
โอ้โหแกสุดยอดมาก
นะคิดถึงผู้หลักผู้ใหญ่นะนะฮะอ้าว
ครับผม
นะก็คงเป็นประสบการณ์ดีๆรวมจนถึงเรื่องราวประสบการณ์ของรุ่นน้องยังไงก่อนจะจบก็ขอให้รุ่นน้องที่อยู่ในเรื่อง เล่าของพี่แอดอันเนี้ยได้ข่าวว่าเหมือนจะไม่ค่อยปกติเหมือนเดิมเนาะก็ขอให้กลับมามีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วกันนะครับเนาะ
ครับผม
ได้ครับขอบพระคุณมากครับพี่แอดไว้เจอกันเรื่องหน้าเดี๋ยวผมจะรอฟังนะเรื่องของยายผ่องศรีใช่ไหม
ใช่ครับผม
โอเคได้เลยครับพี่แอดไว้เจอกันนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ